ข่าวด่วนทุกคน จากเหตุการณ์นี้นะครับพิสูจน์ได้เห็นเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับ ซึ่งไม่ว่าน้องจะเดินทางไปที่ไหน หรือว่าขยับเขยื้อนอะไรครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็พร้อมที่จะ support แล้วก็ตามสนับสนุนทุกที่จริง ๆ ครับ และ support คนรอบข้างด้วยไม่ใช่เฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างเดียวครับ เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนล่าสุดทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครทางจังหวัดศรีสะเกษครับได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนก็ยังไม่รู้และอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ฟัง ก็ยังอึ้งเช่นเดียวกันครับ ทางด้านทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครครับทุกคนได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับบอกว่าร้อยละ 90 คือ FC อีหลาเพจถึงเดินมาถึงทุกวันนี้ได้ อีหลาพ่อเอก แม่หน่อย เสียนนท์แม่บี และ FC แฟนคลับที่ตามมาอุดหนุน ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ #อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคน โอ้โห ทางด้านแฟนเพจเนี่ยเขาก็เผยเลยนะครับทุกคนว่าร้อยละ 90%ก็คือส่วนใหญ่เลยที่มากดติดตามแฟนเพจ ทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนี่ยก็คือแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ ซึ่งที่แน่ๆแหละครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยไปเยือนไร่ทุเรียนแห่งนี้มาแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นญาติของพ่อเอกด้วยนี่ ก็เลยทำให้ครับทุกคนทุเรียนแห่งนี้เนี่ยกลายเป็นที่รู้จักกันนะทุกคนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเห็นหลายคนเดินทางไปซื้อ เพราะว่าเป็น FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเนี่ยเยอะจริง ๆ เลยครับ และมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือมี FC แฟนคลับเนี่ยทักไปที่แฟนเพจนะครับทางด้านแฟนเพจเขาออกมาเปิดเผย เขาเนี่ยได้มีการทักไปบอกว่าใช่ญาติน้องอุ๋งอิ๋งไหมคะตามมาจากลูกสาวรีวิวค่ะ เลยอยากอุดหนุนค่ะนั่นเองครับทุกคนก็คือทางด้านทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนี่ยก็ยังได้ออกมาเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่า engagement หลังจากเอาทุเรียนไปฝากอีหลานะครับปรากฏว่า FC แฟนคลับครับก็ตามมาอย่างล้นหลามแล้วก็ออเดอร์คือปังเลยทีเดียวครับทุกคนคือกล่องพัสดุนี่คือเพียบเลยนะครับตามมาจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรีวิวนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่า FC แฟนคลับเนี่ยไม่ใช่จะ support เฉพาะน้องอย่างเดียวเนาะแล้วก็ครอบครัวน้องอย่างเดียวนะครับคนรอบข้างครับทุกคนที่ทำดีกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย FC แฟนคลับครับก็พร้อมที่จะ support ครับทุกคนด้วยความจริงใจอย่าง ทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนนะครับที่อุ๋งอิ๋งเนาะไป on tour มาครับทุกคน ซึ่งตอนนั้นเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆอุ๋งอิ๋งก็ขับรถซาเล้งนะครับด้วยตัวเองครับทุกคนเข้าไปในสวนทุเรียนปรากฏว่า FC แฟนคลับเนี่ยก็ชื่นชอบในความเป็นธรรมชาติของน้องครับก็เลยแบบว่าโอ้โหตามไปว่าอุ๋งอิ๋งไปไร่ของใครอะไรยังไงครับทุกคนทีนี้ก็สืบทราบมาว่าเป็นทางญาติของพ่อเอกนะครับคุณพ่อของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับหลังจากนั้น FC แฟนคลับก็เข้าไป follow กันเรื่อยๆเนาะทุกคนแล้วก็ทางด้านทางไร่เองเนี่ยเขาก็เคยส่งทุเรียนมาฝากอุ้มอิ่มข่าวกระแสเช่นเดียวกัน ขอบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับทุกคนเข้าไปสั่งได้เลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครครับอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเนาะน้องไม่ว่าจะทำอะไรอย่างที่ไม่ได้พูดเอาไว้ว่า เด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนมีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำตามน้องครับอ่ะไม่ต้องอะไรอื่นไกลเลยครับทุกคนอันนี้โชว์ได้เลยเนี่ย กินเป็นประจำครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์อันนี้อิมก็เพิ่งซื้อมาเนี่ยครับทุกคนก็ยังเหลืออยู่นะครับทุกคนเนี่ยไอดอลของใครหลายๆคนเนาะ กินโชว์ไปเลยนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ว่าน้องจะทำอะไรเนาะ FC แฟนคลับก็พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ support เด็กผู้หญิงคนนี้ครับด้วยความเสมอต้นเสมอปลายของน้องครับด้วยความอยากจะมาสู้เพื่อครอบครัวนะทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยก็เลยรักแล้วก็เอ็นดูจริงๆครับแล้วก็ขอให้น้องรักษาความเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้ไปเรื่อยๆก็แล้วกันครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนเนาะทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนี่ยก็สามารถทักไปได้เลยครับทุกคนที่แฟนเพจตอนนี้เข้าไปดูแฟนเพจคนก็ใกล้จะทะลุ 30,000 แล้วครับทุกคนแล้วก็คนที่อยู่ใน 30,000 คนเนี้ยทุกคนก็ดูออเดอร์สิก็จะมีออเดอร์ทุกวันทุกวันเรื่อยๆนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าของดีมีคุณภาพแหละที่จังหวัดศรีสะเกษ ทุเรียนศรีสะเกษเนี่ยอุ้มจะบอกว่าโดยเฉพาะทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยนะครับคือกลิ่นอะไม่มีแต่รสชาติคือทุเรียนเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะครับคือต้องบอกว่าสามารถนำไปไว้ในห้องพักได้แบบไม่เหม็น เอาแบบนี้ดีกว่าครับทุกคนคิวงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตอนนี้ก็โอ้โหว่างหลายวันแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเป็นฤดูฝนแล้วก็ช่วงนี้คือพายุเข้าหนักมากครับทุกพื้นที่เลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นในช่วงนี้หมอลำคณะไหนที่ไปแสดงที่ไหนครับก็ขอให้ปลอดจากพายุลมฝนด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องหยุดยาวนะครับจนมาถึงวันที่ 28 ครับอย่างที่บอกว่า 27-28 นี้หลายคนเนี่ยก็เหมือนกับ เฝ้ารอนะครับสำหรับแตกซุดๆบันเทิงศิลป์เนาะทุกคนกับการไลฟ์สดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผ่าน YouTube นะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยโอ้โหคนเข้าไปดูหลายหมื่นเลยหลักหมื่นเลยนะแล้วก็ FC แฟนคลับครับทุกคนก็พร้อมที่จะ support จริงๆมาลัยวันปิดฤดูกาลของน้องนั่นเองครับเห็นไหมครับทุกคนไม่ว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับคนก็ตามไปไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดอะไรแบบนี้ FC แฟนคลับก็ตามไปไปไลฟ์สดสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกับพ่อโจคนก็ไปอุดหนุนสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกันทั่วบ้านทั่วเมืองไปไลฟ์กับแม่เฟิร์นนี่ครับทุกคนแม่เฟิร์นก็ขายดีถล่มทลายเนี่ยเหลือแค่ไปไลฟ์กับ ทุเรียนนี่แหละเนาะเชื่อว่าถ้าน้องไปไลฟ์นี่ก็คือแบบโอ้โหถล่มทลายอย่างแน่นอนนะครับเนาะคาดว่าในอนาคตก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีการแบบไปร่วมงานกันก็เป็นได้นั่นเองครับทุกคนแต่ว่าแค่อุ๋งอิ๋งเนี่ยกินโชว์เฉยๆเลยครับทุกคนแล้วพ่อแม่น้องถ่ายลงเนี่ย FC ก็บอกโอ้โหทักไปแบบแตกสุดๆจริงๆนะไร่ทุเรียนคือแตกสุดๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆขายดิบขายดีแบบนี้ไปตลอดนั่นเองครับทุกคนด้วยกระแสของอุ๋งอิ๋งด้วยแหละเนาะด้วย FC แฟนคลับที่เวลาดูคลิปน้องก็อยากจะทานตามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนาะในยุคที่เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรเป็นหน้าทุเรียนด้วยในช่วงนี้เนาะไม่รู้ว่าช่วงหน้าหรือว่าช่วงปลายๆแล้วนี่ไม่ทราบเพราะว่าก็เริ่มจะฝนแล้วเนาะทุกคนแต่ว่านี่แหละก็สั่งกันได้ก็ไปสั่งกันได้เลยแล้วที่สำคัญเลยคือไร่ทุเรียนเนี่ยนะครับทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครเนี่ยตอนนี้เขาจัดโซนต้อนรับ พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับด้วยนะ ส่วนใครที่อยากจะไป on tour หรือว่าอยากจะไปที่ไปดูไปกินสดๆคาต้นเลยนะทุกคนก็สามารถเข้าไปได้กินคาต้นทุเรียนนะครับทุกคนสามารถไปได้เลยเนาะที่ทุเรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครนั่นเองครับทุกคนหรือเข้าไปติดตามแฟนเพจก่อนได้เขาก็จะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับทุกคนนะแล้วก็มาอัปเดตคิวงานของน้องกันบ้างครับทุกคนหลังจากว่างเนี่ยวันที่ 29 น้องก็จะมาแสดงอยู่ที่วัดโนนสวรรค์ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะทุกคนคือน่าจะไม่ได้ไปไหนไกลเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็ 30 นะครับจากศรีสะเกษมาที่จังหวัดนครราชสีมาอันนี้คือป้ายเยอะมากๆสำหรับห้างวิสโก้โฮเซลตอนนี้เห็นบอกว่าในห้างก็มีขึ้นเป็นรูปอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเพราะฉะนั้นแม่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมไปให้กำลังใจด้วยกันแล้วกันครับทุกคนสำหรับคิวงานเนาะก็ใกล้เดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับทุกคนสำหรับช่วงปิดฤดูกาลนะทุกคนในเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนั่นก็คือ คายอ้อเพชรชาวดินต่างๆเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ17 กรกฎาคม 68 นี้เราจะได้ชมแน่นอนกับผลงานการแสดงของน้องด้วยรวมถึงเพลงประกอบภาพยนตร์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับทุกคนเนาะก็เชื่อว่าจะเป็นปรากฏการณ์ที่แบบคนจะไปชมไปฟังเนี่ยเพลงคายอ้อแล้วก็เพลงเพชรชาวดินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเพลงที่ได้อาจารย์ฝีมือดีอย่างอาจารย์ตั้มนครินทร์เนาะมาแต่งเพลงนี้ให้แล้วก็ได้อาจารย์เรียบเรียงครับทุกคนอาจารย์จินนี่ภูไทยใช่ไหมครับที่เป็นแบบเรียบเรียงเสียงประสานทั้งออเคสตราดนตรีอีสานเอามารวมกันในเพลงเพลงนี้แล้วรวมถึงเพลงคายอ้อด้วยที่ปังมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามได้ที่เดียวเลยที่โรงภาพยนตร์แล้วก็พรุ่งนี้ใช่ไหมครับทุกคนเห็นว่าพรุ่งนี้แล้วนะเขาจะมีการปล่อยโปสเตอร์แบบอย่างเป็นทางการเป็น Official ด้วยที่SF นะฮะแล้วก็ Major โปสเตอร์อย่างเป็นทางการสำหรับภาพยนตร์คายอ้อเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ไปรอ support กันกับผลงานของอิงเพชรบ้านแพงวันนี้เรียนภูเขาไฟไร่นิมิตนครปังปังเปรี้ยงๆไปพร้อมกับอีหลานะครับ